ผมมีวิธีแนะนำอยู่หลักๆอยู่3อย่างครับ
ครับ
อย่างแรกนะครับ ต้องทำความเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนไม่ใช่เทรนด์นะครับ
อ่าฮะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือคนอุ๊ยอะไรขายดี search กันอยากขายอุ๊ยช่วงหนึ่งหน้ากากขายดีแอลกอฮอล์ขายดีก็ซื้อมากักตุนกันเยอะ
ไปเลย
ตอนนี้ขายไม่ได้หน้ากากแอลกอฮอล์แทบจะบริจาคทิ้งไปเลยครับเพราะหาได้ทั่วไปหมดแล้ว
ถูก
เราต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์คนว่าเขาทำทำไม เช่น คนที่ใช้หน้ากากอะไรหรือแอลกอฮอล์เนี่ยมันคือคนขี้กลัวกลัวโรคถูกไหมฮะ
อ่าใช่คนโลก
ตอนแรกเขาอาจจะใช้หน้ากาก ตอนนี้เขาใช้แบบเครื่องอบ UV แล้วมันก็ขายไม่ดีแล้ว แล้วอนาคตล่ะคืออะไร คนกลัวขี้โรคยังมีอยู่ แต่ความต้องการจะลึกขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายึดติดที่สินค้าเราจะขายดีแค่ช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเรายึดติดที่ไลฟ์สไตล์เราจะขายดีเรื่อยๆอย่างที่
คนนี้
2 ทำความเข้าใจช่องทางการขายเนี่ย
สอง
ให้ดีนะครับ ต้องเข้าใจ journey ของคน journey คือการเดินทางของการซื้อขายครับ
อ่า
มากกว่าแค่ช่องทาง การเข้าใจ journey ลูกค้าจะทำให้เราเข้าใจว่าช่องทางต้องทำอะไรนะครับ และช่องทางมันมาใหม่เรื่อยๆ ยิ่งวันยิ่งวันมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ live streaming
อ่าใช่
TikTok แล้วอะไรอีกอนาคตก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับผมอย่างสุดท้ายทำความเข้าใจ
TikTok ขึ้นมา
pattern
pattern
pattern คือเขาเรียกว่าการซ้ำรอยการเกิดขึ้นเป็น pattern มากกว่าแค่ตัวเลขครับผม เช่นบางทีเราตัวเลขเฮ้ยแฟชั่นมันดี
ถูก
แต่จริงๆเราเห็นเป็นแค่จุดจุดเดียวไม่ได้ แต่ถ้าเราเห็นเป็นเส้นอ่ะมันตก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 มาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรืออย่างเช่น เครื่องใช้ภายในบ้านจริงๆมันไม่ใหญ่ แต่มันขึ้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 นเรื่อยๆครับผมถ้าเรามองเห็น
ใช่
pattern เรามองเห็นเทรนด์เราก็จะพอจับทางได้ว่าเราควรเตรียมตัวยังไง
อ่า
หมดยุคที่คุณจะมาขายของแล้วแบบมันเปิดมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าไหมเดาอย่างเดียวเดาอนาคตหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆ
ไม่มีแล้ว
ยุคนี้มันต้องเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูว่าใครซื้อแล้วซื้อซ้ำยังไง ยิงโฆษณากลับไปที่เขายังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำยังไงให้เรายิ่งขายยิ่งขาย เราเห็นข้อมูลลึกขึ้นลึกขึ้นทำให้เราสามารถทำได้ดีกว่าเมื่อวานได้นะครับนั่นคือเรื่องของ Data